ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนกลับมาพบกับคุณครูแบงค์อีกแล้วค่ะ ในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนการสร้างเส้นขนานนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คืออธิบายขั้นตอนการสร้างเส้นขนานตามข้อกำหนดได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือสร้างเส้นขนานตามข้อกำหนดได้ค่ะ และก็ข้อที่สามนะคะ นักเรียนรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะ การสร้างเส้นขนานนะคะ ก็คือการสร้างเส้นขนานให้มีระยะห่างตามที่กำหนดนะคะ ก็คือเส้นตรงสองเส้นนะคะ ที่อยู่บนระนาบเดียวกันนะคะ จะขนานกัน ก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นมีระยะห่างเท่ากันเสมอนะคะ เราจึงอาศัยระยะห่างในการสร้างเส้นขนานได้นะคะ มาดูการสร้างเส้นขนานนะคะ การสร้างเส้นขนานให้มีระยะห่างตามที่กำหนดนะคะ ก็คือพิจารณาจากการสร้างเส้นตรงนะคะ ให้ขนานกับ อ่า อันนี้เป็นกขนะคะ โดยมีระยะห่างจากกขห้าเซนติเมตรนะคะ ก็คือสร้างเส้นตรงนะคะ ให้มีระยะห่างจากเส้นตรงกขเนี่ยห้าเซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือเขียนเส้นตรงคองอยาวห้าเซนติเมตรค่ะ ให้ตั้งฉากกับ เส้นตรงกขนะคะ ในลักษณะของแบบนี้นะคะ อันนี้คือเส้นตรงกขนะคะ เรา ถ้าเรามีไม้ฉากเราก็ใช้ไม้ฉากนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีไม้ฉากเราใช้ไม้บรรทัดได้นะคะ เขาบอกว่าให้ห่างจากเส้นตรงกขห้าเซนติเมตร นักเรียนก็วัดจากกขึ้นไปห้าเซนติเมตรนะคะ นี่คือจุดแรกนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือเขียนคอ ของอค่ะ ยาวห้าเซนติเมตร ให้ตั้งฉากกับกขเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ ของอนะคะ ก็คือสร้าง ก็คือเวลาเราวัดใช่ไหมคะ เราวัดซ้ายมือห้าเซนติเมตร แล้วเราก็ต้องวัดขวามือห้าเซนติเมตรนะคะ ก็คือใส่จุดให้มันค่ะ ก็คือใช้เป็นเส้นประ เส้นประกองคอกับเส้นประของอนะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนที่สามก็คือลากเส้นตรงผ่านจุดคอและจุดงอนะคะ จะได้ เส้นตรงคองอขนานกับเส้นตรงกขนะคะ และมีระยะห่างห้าเซนติเมตรนะคะ อ่ะ เราก็จะได้ดังภาพนี้ค่ะ ภาพข้างล่างนะคะ ก็คือเส้นตรงคองอนะคะ ขนานกับเส้นตรงกขนะคะ ซึ่งมีระยะห่างก็คือห้าเซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ บอกว่าการสร้างเส้นขนานให้ผ่านจุดที่กำหนด ซึ่งควรจะได้ว่านะคะ ก็คือสามารถสร้างได้สามวิธีได้แก่วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือสร้างให้มีระยะห่างเท่ากันนะคะ วิธีที่สองก็คือสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากัน แล้วก็วิธีที่สามก็คือสร้างมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แต่เรายังจะใช้วิธีแรกอยู่นะคะ ก็คือสร้างให้มีระยะห่างเท่ากันนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ พิจารณาการสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรง เอ บี และผ่านจุด C นะคะ อันนี้คือเส้นตรง เอ บี ค่ะ แล้วก็กำหนดจุด C มาให้ ทีนี้ให้สร้างเส้นขนานนะคะ อ่า เส้นขนานตรงที่เราจะสร้างนี่จะชื่อว่าอะไรก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องผ่านจุด C นะคะ เวลาเราลากเส้น มาดูขั้นที่หนึ่งนะคะ ใช้ขอบไม้ฉากทาบไปบน อ่า เส้นตรง เอ บี วัดระยะห่างจากเส้นตรง เอ บี ไปถึงจุด C นะคะ พร้อมทาบเครื่องหมายบนไม้ฉากนะคะ อ่ะ ในลักษณะของแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าเราไม่มีไม้ฉากเราใช้ไม้บรรทัดได้นะคะ อ่ะ นี้นะคะ วัดไปถึงจุด C ได้ ห้า เซนติเมตรนะคะ จากจุด เอ บี เนี่ยไปถึงจุด C แล้วมันตั้งฉากนี้ได้ ห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สองก็คือเลื่อนไม้ฉากไปตามแนว เอ บี และกำหนดจุด D ให้มีระยะห่างจาก อ่า เส้นตรง เอ บี ถึงจุด D นะคะ เท่ากับระยะห่างจากเส้นตรง เอ บี ถึงจุด C ก็คือสร้างจุดที่สองใช่ไหมคะ เมื่อกี้ อ่า โจทย์ให้จุด C มาเราวัดแล้วคือ ห้า เซนใช่ไหมคะ เราก็มาสร้างจาก เอ บี ไปจุด D ค่ะ คือกำหนดจุด D ขึ้นมาให้มีระยะห่าง ห้า เซนติเมตรเท่ากันค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สามค่ะ เขียน อ่า เส้นตรง ซี ดี ค่ะ แล้วเราก็จะได้ว่าเส้นตรง ซี ดี ซี ดี ขนานกับเส้นตรง เอ บี และผ่านจุด C นะคะ อ่ะ เราก็จะได้เส้นขนานนะคะ ก็คือดังภาพข้างล่างก็คือเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดค่ะ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ คำสั่งก็คือสร้างเส้นตรงตามข้อกำหนดนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสร้างเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ค่ะ ให้ขนานกับเส้นตรง เอ บี นะคะ โดยให้มีระยะห่างจากเส้นตรง เอ บี สอง เซนติเมตรนะคะ ทีนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือเส้นตรง เอ บี ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้สร้าง เอ็กซ์ วาย ยาวกี่เซนติเมตรเนาะ และแต่บอกเพียงว่าให้สร้าง เอ็กซ์ วาย ก็คือให้มันห่างจาก เอ บี นี่ สอง เซนติเมตรนะคะ เวลาเราวัดนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดของเราค่ะ วัดตรง อ่า วัดหัวกับวัดท้ายนะคะ ก็คือ สอง เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จุดค่ะ อ่า สอง เซนติเมตรนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่า อ่า ตรงนี้นะคะ อ่า จุดตรงนี้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดลากนะคะ ลาก x y ของเราค่ะ อ่า นี่นะคะ สองเซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดลากเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ระยะ อ่า ความยาวเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แต่ระยะห่างต้อง สองเซนติเมตรนะคะ อ่า โจทย์บอกว่าเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ อ่า เราก็ใส่หัว หัวลูกศรนะคะ ถ้าเป็นเส้นตรง อ่ะ x y ก่อนค่ะ แล้วก็ใส่หัวลูกศรค่ะ ระยะห่าง นักเรียนอย่าลืมเขียนระยะห่างด้วยนะคะว่า สอง สม นะคะ สองเซนติเมตรนะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เส้นตรง x y นะคะ ขนานกับเส้นตรง เอ บี นะคะ โดยมีระยะห่าง สองเซนติเมตรนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าสร้าง อ่า เส้นตรง อาร์ เอส นะคะ ให้ขนานกับเส้นตรง ซี ดี นะคะ โดยมีระยะห่างจากเส้นตรง ซี ดี สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็เอาไม้บรรทัดของเราขึ้นมาค่ะ วัดสองฝั่งเหมือนเดิมค่ะ ก็คือวัดเราจะสร้างขึ้นไปข้างบนหรือสร้างมาข้างล่างก็ได้นะคะ แต่คุณครูจะสร้างมาข้างล่างเนาะ เราก็วัดระยะห่างค่ะ สี่จุดห้า เซนค่ะ อ่ะ สี่จุดห้า เซนนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นเส้นประไว้นะคะ อ่ะ นี่คือจุดที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ สี่จุดห้า เซนจุดที่สองค่ะ อ่ะ แล้วจากนั้นค่ะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดของเราค่ะ ลากเส้นค่ะ ลากเส้น อาร์ เอส ค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เส้น อาร์ เอส ขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ชื่อให้มันค่ะ อาร์ เอส นะคะ แล้วก็ใส่หัวลูกศรเส้นตรงให้ค่ะ เราก็จะได้เส้นตรง อาร์ เอส แล้วค่ะ ที่มีระยะห่างจากเส้นตรง ซี ดี สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ได้ว่าว่าเส้นตรง อาร์ เอส นะคะ ขนานกับเส้นตรง ซี ดี นะคะ เราเขียนด้วยค่ะ ห้า สม นะคะ อันนี้ก็คือ ห้า สม เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนไปลองทำด้วยตนเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ